หน่วยการเรียนรู้ หนูน้อยน่ารัก
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วย หนูน้อยน่ารัก เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักว่าเด็กๆที่น่ารักนั้นจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ ไปพบกับคุณครูแมวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มารยาททั้งสามอย่างที่ครูอิ๋วพูดไปนะคะ เด็กๆ มาเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ อันที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ มารยาทในการรับประทานอาหารค่ะ เวลาเด็กๆรับประทานอาหาร คุยกันเสียงดังได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เด็กๆ เด็กๆ ต้องตั้งใจรับประทานอาหาร เคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะคะ ข้าวจะได้ไม่ติดคอค่ะเด็กๆ อันที่สองมารยาทในการฟังและก็การพูดค่ะเด็กๆ มีผู้พูดและก็ต้องมีผู้ฟังด้วยนะคะ พูดแทรกได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ถ้าเด็กๆพูดแทรกเด็กๆจะไม่รู้เลยว่าเขาพูดเรื่องอะไรนะคะเด็กๆ แล้วเวลาเด็กๆพูด ต้องพูดจาไพเราะนะคะ ผู้ชายลงท้ายด้วยครับ ผู้หญิงลงท้ายด้วยค่ะ ส่วนมารยาทอันที่สามนะคะ ก็คือมารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่ค่ะเด็กๆ เวลาผู้ใหญ่นั่งอยู่เด็กๆวิ่งไปเลยได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เด็กๆต้องก้มศีรษะแล้วก็ก้มหลังเล็กน้อยเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเด็กๆปฏิบัติได้สามอย่างนี้นะคะ เด็กๆจะเป็นหนูน้อยน่ารักของคุณพ่อคุณแม่ และก็เป็นเด็กดีของคุณครูด้วยค่ะ
เด็กๆได้เรียนรู้มารยาททั้งสามอย่างไปแล้วนะคะ อย่าลืมนำไปปฏิบัติและอัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆและคุณครูได้ดูด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย